ที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เปิดเว็บไซต์โดยใช้ Chrome เข้าไปที่เว็บไซต์ webupz.com webupz.com จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ อ่านก่อนสมัครได้นะครับ จากนั้นกดที่เมนู 3 ขีดมุมขวาบนนะครับ ก็จะเห็นเมนูต่างๆ กดไปที่สมัครใช้งาน จะเห็นแพ็กเกจ 3 แบบให้เลือก ซึ่งมีทั้ง Trial Plus และ Pro นะครับ มีข้อมูลรายละเอียดเข้ามาอ่านกันก่อนได้นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกสมัครแบบ Plus กดเลือกสมัครแบบ Plus จะขึ้นมาให้เลือกนะครับ ว่าต้องการเฉพาะบริการแพ็กเกจ Plus อย่างเดียว หรือว่าซื้อโดเมนเนมพร้อมกันไปเลย ซึ่งซื้อบริการพร้อมกันจะถูกกว่านะครับ ในที่นี้ผมจะสมัครแบบ Plus 1 ปี และชื่อเว็บไซต์โดเมนเนม 1 ปีแล้วกันนะครับ กดไปที่สมัคร เข้ามาที่หน้าสมัครแพ็กเกจแล้วนะครับ กรอกข้อมูล username อีเมล ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรด้วยนะครับ รหัสผ่าน ใส่รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ซึ่งการตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัยควรมีทั้งตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข เครื่องหมายอื่นๆผสมกันนะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ โดยชื่อเว็บไซต์ในแพ็กเกจนี้ เพราะว่าเราซื้อโดเมนเนมพ่วงไปด้วย เราจะระบุชื่อไปเลยนะครับ โดยจะตามหลังด้วย .com ตั้งสัก 3 ชื่อครับ เผื่อซ้ำ ก่อนกดยอมรับเงื่อนไข กดเข้าไปอ่านเงื่อนไขก่อนนะครับ ติ๊กถูกเพื่อยอมรับเงื่อนไข ตรวจสอบเห็นค่าบริการด้านล่างนะครับ จากนั้นกดปุ่มสมัคร รอจนขึ้นข้อความว่าคุณสมัครเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบว่าค่าบริการถูกต้องไหม จากนั้นก็ทำการชำระเงินที่บัญชีธนาคารนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามายืนยันที่ปุ่มยืนยันการชำระเงิน หรือไม่ก็เข้าไปตรวจสอบที่อีเมลก่อนครับ เราเข้าไปตรวจสอบที่อีเมลกันนะครับ ในที่นี้ผมจะเข้าไปที่ Gmail จะเห็นอีเมลเข้ามาใหม่ ชื่อว่ายินดีต้อนรับสู่ Webupz ข้อความจะระบุว่าขอบคุณที่ทำการสมัครสมาชิกบน Webupz บัญชีใช้งานของท่านจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่ออนุมัติภายใน 24 ชั่วโมง จะมีอีกอีเมลหนึ่งด้วยนะครับ ก็คืออีเมลแจ้งชำระเงิน ซึ่งก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ราคาค่าสมาชิกว่าจำนวนเท่าไหร่ รายละเอียดเลขที่บัญชี สมมุติว่าเราชำระเงินแล้วนะครับ กดที่ปุ่มยืนยันการชำระเงิน ที่หน้าแจ้งยืนยันการชำระเงิน จะเห็นช่องให้กรอกข้อมูลนะครับ ช่องแรกให้เลือกบริการที่เราสมัครไปนะครับ ในที่นี้คือ plus บวกกับชื่อโดเมนนะเราก็ใส่ชื่อนามสกุล ใส่อีเมลเดียวกับที่เราใช้สมัครนะครับ เบอร์โทร เลือกรูปแบบการชำระเงิน ใส่จำนวนเงิน เลือกวันที่และเวลาที่ชำระเงิน เลือกไฟล์รูปภาพก็คือใบสลิปที่โอนเงินไปนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดปุ่มยืนยัน จากนั้นรออีกนิดนึง ข้อความจะขึ้นว่าคุณได้ยืนยันการชำระเงินแล้ว จากนี้ก็รออีเมลตอบกลับอีกไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับ คุณจะได้รับอีเมลเข้ามาใหม่เพื่อแจ้งว่าบัญชีของคุณใช้งานได้แล้ว ซึ่งจะแสดงลิงก์เพื่อล็อกอินเข้าระบบสมาชิก เราเข้าไปที่ระบบสมาชิกก่อนนะครับ กดที่ลิงก์ตัวแรกครับ เข้าใช้งานหน้าสมาชิกโดยล็อกอินด้วยรหัสที่เราสมัคร ติ๊กจำฉันไว้ด้วยก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่รหัสกันบ่อยๆ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ จะเข้ามาที่หน้าสมาชิกแล้ว กดที่ปุ่ม 3 ขีด ไปที่แพ็กเกจ เราจะเห็นสถานะของเราครับว่าเราเป็นสมาชิกแบบ plus บวกโดเมนแล้ว Active แล้ว แสดงวันหมดอายุชัดเจนว่าวันไหน จากนั้นลองกดที่ประวัติการชำระเงิน จะเห็นว่ามีบันทึกว่าเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กลับมาที่หน้าอีเมลอีกครั้ง ตอนนี้เราจะเข้าไปสู่หน้าทำเว็บแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นลิงก์ตัวที่ 2 ที่เข้าระบบทำเว็บนะครับ จะเห็นว่าโดเมนเนมของคุณชื่อว่าอะไร พร้อมทั้งชื่อบัญชีและรหัสผ่านเข้าทำเว็บนะครับ กดไปที่ลิงก์ตัวที่ 2 ได้เลย จะเข้าสู่ระบบทำเว็บสำเร็จรูปแล้วนะครับ ล็อกอินโดยใช้อีเมลและรหัสผ่านทำเว็บที่ให้ไว้ในอีเมลนะครับ ติ๊กถูกว่าไม่ใช่หุ่นยนต์ อาจต้องมีการทดสอบเป็นบางครั้งนะครับ ก็ทำไปเพื่อป้องกันสแปม จากนั้นกดเข้าระบบ เข้ามาสู่ระบบที่หน้าแดชบอร์ดทำเว็บแล้วนะครับ ที่ด้านบนก็เห็นชื่อเว็บไซต์และชื่อแพ็กเกจของเราครับ เพียงเท่านี้เราก็ดำเนินการทำเว็บได้แล้ว หากต้องการเรียนรู้วิธีทำเว็บ เชิญชมคลิปอื่นๆของเราได้ในช่อง YouTube Webupz หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ